แผน
ค่ะ
ปีนี้มีอะไรพิเศษยังไงบ้างคะ
สำหรับวิทยุครับ
ก็สำหรับวิทยุนะคะก็ยังคงแน่นเปรียะแล้วก็แบบทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยให้ความสุขกับคุณผู้ฟังของเราค่ะ
อืม
ปีนี้ก็ต้องบอกว่าโดยกิจกรรมแล้วปกติแล้วปีหนึ่งอย่างภาพที่เห็นเนี่ยก็ประมาณ100กว่ากิจกรรมเห็นจะได้ต่อปีนะคะ ก็30วันจัดงานทีอะค่ะ ซึ่งปีนี้ก็ยังคงมีกิจกรรมที่สนุกสนานกันเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ของคลื่นนะคะ ที่ทำกันมาแล้วก็ประสบความสำเร็จมากมายนั้นก็ยังคงอยู่อย่างเช่น Green Concert ที่ Green Wave หรือว่า Chill on the Beach ที่คลื่น Chill อะไรต่างๆ ก็ตามค่ะ ก็ Green Fan Club นะคะหรือกิจกรรมที่ EFM อันนี้ก็ยังคงแบบแน่นเพียบ เรียกว่าเต็มตลอดทั้งปีเหมือนเดิม ที่สำคัญในแง่ของความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คงจะเป็นที่คลื่นชิลที่เรามีการขยับปรับในเรื่องของคอนเซ็ปต์คลื่น ตอนนี้เราจะบอกว่าเราเป็นคลื่นเดียวค่ะที่กินเที่ยวช็อปก็คือเราไปทำ research กันมา แล้วพบว่าเรื่องของการกินการเที่ยวการช็อปนั้นเป็นสิ่งที่อยู่ใน สิ่งที่ติดอยู่กับทุกคนเนี่ยนะคะก็ต้องการสิ่งนี้กันเนี่ยเราก็เลยบอกว่าคลื่นชิลเราตอนนี้จะเป็นคลื่นที่ใครก็ตามที่จะไปกินไปเที่ยวไปช็อปที่ไหนเนี่ยฟังคลื่นชิลคลื่นเดียวก็จะได้ครบทุกอย่างเลย
จากข่าวที่ทุกคนตกใจเมื่อปลายปีที่แล้วคือการหยุดทำ
ค่ะ
Hot Wave อะครับพี่ฉอดครับ
ค่ะ คือต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะ เป็นเรื่องที่ก็คุยกันมานานแล้วด้วยนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่เซอร์ไพรส์อะไรสำหรับพวกเราทีมงาน ในแง่ของวิทยุค่ะ คงจะทราบกันว่ามันมีปัญหาในเรื่องของการรอคอยความชัดเจนต่างๆ มาตั้งนานแล้ว แล้วก็ระหว่างระยะเวลาที่รอคอยเนี่ยค่ะ ในแง่ของเทคนิคอุปกรณ์อะไรต่างๆ นานาเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะพัฒนาหรือว่าปรับปรุงอะไรได้ เราเป็นเอกชนเราก็ไม่สามารถจะไป ลงทุนอะไรได้สถานีเองก็ไม่สามารถลงทุนอะไรเพื่อเราได้เพราะมันก็จะมีปัญหาเรื่องอุปกรณ์กันมาโดยตลอด อีกอย่างหนึ่งก็คือในแง่ของวัยรุ่นค่ะ ทุกวันนี้วัยรุ่นของเราไปไกลมากแล้วในเรื่องของเทคโนโลยีและในแง่ของ media ในรูปแบบอื่นๆมันเข้ามาเยอะมาก เราก็พบว่าในแง่ของการฟังวิทยุของกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมันลดน้อยลง ก็เลยคิดว่าเราต้องถ้าเราต้องการจะมีคลื่นวิทยุหนึ่งคลื่นเพื่อตอบโจทย์กลุ่มวัยรุ่นจริงๆเนี่ยมันน่าจะไม่ใช่วิทยุแล้วล่ะ แต่มันน่าจะออกมาในรูปแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวเราคงจะติดตามกันต่อไปนะคะ ก็เลยคิดว่าตอนนี้เราคงจะหยุดเรื่องของพอดีสัญญามันหมดตรงช่วงนี้พอดีอะค่ะ คือถ้าสมมติทำต่อไปอีกมันต้องต่อสัญญาไปเนี่ย ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเวลาที่ควรจะหยุดตรงนี้ไว้ก่อน เพื่อที่จะดูกันว่าเราจะมีอะไรที่มาเสิร์ฟกับกลุ่มคนฟังที่เป็นวัยรุ่นของเราในอีกรูปแบบหนึ่ง
แสดงว่ากลุ่มเป้าหมายของเอไทม์ไม่ใช่คนฟังที่เป็นวัยรุ่นแล้วใช่ไหมณตอนนี้
คือณวันนี้จริงๆต้องบอกว่าคนฟังวิทยุเปลี่ยนแปลงไปจากการที่แบบในแง่ของกลุ่มอายุอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กก็ฟัง Green Wave เยอะมาก อาจจะเป็นในเรื่องของไลฟ์สไตล์เรื่องของ character เข้ามาด้วย มันก็ไม่ถึงขั้นว่าไม่มีวัยรุ่นฟังเอไทม์ซะเลย เพราะทุกวันนี้วัยรุ่นจำนวนเยอะมากก็ยังอยู่ที่ EFM เพื่อติดตามฟังเรื่องข่าวบันเทิง แล้วก็ที่ Green Wave ตอนนี้ต้องบอกว่าอย่างที่จัดอยู่ Club Friday เนี่ยต้องบอกว่ากลุ่มคนฟังอายุน้อยลงทุกวัน ทุกวันนี้มีเด็กโทรศัพท์เข้ามาเยอะมากค่ะในรายการ
งั้นตอนนี้มุมมองของ
ก็อย่าง
เอไทม์สำหรับกลุ่มวัยรุ่นนะครับ
ค่ะ
มองเป็นทิศทางไหนอะไรยังไงครับสำหรับคุณ
ก็ตอนนี้เรากำลังคุยกันอยู่ค่ะว่าในอนาคตข้างหน้าเราอาจจะมีมีเดียอะไรที่เกิดขึ้นมาเพื่อชดเชยในเรื่องของวิทยุแทนอาจจะออกมาในรูปแบบของอาจจะเป็น internet radio หรืออะไรก็ตามแต่ที่เรารู้สึกว่ามันเหมาะสมกับกาลเวลาในช่วงนั้นค่ะ
สครับตอนนี้คือบอกว่าสถานการณ์ของเอไทม์นี่คือรายได้แบบว่าลดลงมากใช่ไหมครับเพราะว่ากินเวกเอามาเลี้ยงรายได้ของทั้งสามคลื่นนะครับ
ถ้าถามว่ารายได้ของทุกคลื่นยังเป็นปกติอยู่ค่ะพี่ใช้คำนี้แล้วกันคือต้องเรียนนิดนึงว่าวันนี้พี่คงพูดเรื่องตัวเลขไม่ได้มากเพราะว่าบริษัทเราอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ยังอยู่ในระหว่างยังไม่ได้แจ้งอะค่ะเขาทางฝ่าย back office เขาบอกว่าพูดไม่ได้ <laughs> แต่ว่าพอจะพูดได้ว่าไม่ได้มีอะไรที่เป็นอย่างที่ทุกคนว่านะคะทุกอย่างก็ยังเป็นไปด้วยดีพี่ยืนยันว่าเป็นไปได้ดีเพราะว่าอย่างภาพที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้เอาง่ายๆก่อนค่ะกิจกรรมที่มากขนาดนี้เนี่ยถ้าไม่ได้สตังค์ไม่ทำหรอกจะทำไปเหนื่อยทำไมเพราะฉะนั้นในแง่ของการทำกิจกรรมเพื่อจะผนึกกำลังกับมีเดียแล้วก็เกิดการ ทำมาค้าขายเนี่ยเป็นปกติมากจะเห็นว่ากิจกรรมของปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยก็คือจำนวนไม่ได้ลดลงเลยนะคะแล้วก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าโดยตัวเลขของมีเดียปีที่ผ่านมาเนี่ยมันดีขึ้นกว่าปีก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำที่น้ำท่วมจำได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นโดยตลาดรวมมันใหญ่ขึ้นด้วยอะไรด้วยเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ตอนนี้เรา ก็ ยังอยู่ในขั้นชั้นนำของกลุ่มบริษัทวิทยุที่ทำรายได้เปอร์เซ็นต์ที่สูงอยู่ปกติ
กำไรขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม
อะไรนะคะ
กำไรขึ้นกว่าปี
กำไรขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ปีที่ผ่านมาครับ
ในแง่ของ ไอ้ตัวเลขอย่างนี้พี่พูดไม่ได้ค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าพูดเป็นเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวก็ทำเป็นตัวเลขได้ <laughs> ก็เดี๋ยวพี่ถูกเดี๋ยวพี่ติดคุกนะคะเป็นบริษัทตลาดหลักทรัพย์นะคะ
กับตามข่าวเขาบอกเอไทม์ขาลงครับพี่ฉอดพี่แจ๊คพูดเคยทีไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของการที่เอาหลายๆเรื่องมาประกอบกันมากกว่าพี่ว่านะคะเดาว่าก็อย่างที่บอกว่าอันที่หนึ่งในแง่ของกิจการงานทุกสิ่งทุกอย่างยังปกติเหมือนเดิมในแง่ของบุคลากรก็แน่นอนอาจจะมีแบบออกบ้างอะไรบ้างซึ่งก็เป็นปกติเหมือนกันแล้วก็การที่บุคลากรแต่ละคนออกก็มีเหตุผลเฉพาะตัวไม่ได้เกี่ยวกันกับอะไรเลยนะคะบางคนก็ออกด้วยความจำเป็นส่วนตัวบางคนก็ออกเพราะอยากออกอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์แบบ
ครับ ครับ
อะไรมากมายผิดปกติอะไร
ครับก็กรณีของ
ท่านก็ บางท่านก็เอาไปพูด
ความขัดแย้งของดีเจเจ๊แหม่ม
คืออันนั้นพี่ได้ตอบไปแล้วว่ามันเป็นเรื่องความขัดแย้งส่วนบุคคลนะคะซึ่งพี่ในฐานะที่เป็นผู้บริหารพี่ก็คงจะต้องว่าไปตามคือพี่ต้องเคารพในการตัดสินใจของทุกคนต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะถ้าจะตอบในเรื่องนี้โดยสรุปแล้วพี่ว่าบริษัทเอทามมีเดียอาจจะไม่ใช่บริษัทที่มีการบริหารที่ดีที่สุดหรือพี่อาจจะไม่ใช่ผู้บริหารที่ดีที่สุดค่ะแต่ว่าพี่เคารพในการตัดสินใจของทุกคน
แต่ข่าวมันออกมาประมาณแบบว่าเล่นพรรคเล่นพวกกันในคลื่นใน
ค่ะ
คือ
บริษัทอะไรพวกนี้ครับผม
อันนั้นก็จะแล้วแต่นะคะต้องบอกว่าแล้วแต่เพราะว่าพี่เอางี้แล้วกันพี่ว่า คนอีกเป็นตั้งหลายร้อยคนอีกหลายร้อยคนยังทำงานอยู่กับพี่ปกติเอางี้ก็แล้วกันเนี่ยปะพี่ก็เลยไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรแบบผิดปกติอะไร
มีคู่กรณีระหว่างพี่ดีเจเจ๊แหม่มกับพี่อ้อยอะ
พี่อ้อยอันนี้น่าจะแปลกไปหน่อยนึงเพราะว่าพี่อ้อย
พี่อ้อยเหรอ
ตกใจไหม
ใครมีปัญหากับพี่อ้อยด้วยเหรอคะ
สำหรับพี่อ้อยมีปัญหาด้วยเหรอคะ
ใครสามารถมีเรื่องกับพี่อ้อยได้คะ
อันนี้เป็นคำตอบอันนี้เป็นคำตอบ
พี่ฉอดครับขอย้อนกลับไปตรงคลื่น 915 นิดนึงอะครับเพราะมีข่าวว่าทาง
ค่ะ ค่ะ
RS นะครับเป็นคนได้ไป
คือพอหลังจากที่พี่คืนอันนี้พี่คืนไปนะคะพอคืนแล้วเนี่ยอันนี้ต้องแล้วแต่สถานีแล้วล่ะค่ะว่าเขาจะตัดสินใจให้กับใครทำต่อไม่เกี่ยวกับพี่ค่ะ
จะไปจัดการ ครับ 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 และคนจับตามองเพราะว่าเป็นฝั่งค่ายตรงข้ามพอดีครับพี่ฉอดจุดนี้
ก็มันก็คนทำวิทยุมันก็มีอยู่ไม่กี่ค่ายเนาะ
ครับ
ค่ะ
แสดงว่าพี่ฉอดมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ
ใช่ค่ะคือไม่รู้เหมือนกันคือพี่เข้าใจว่ามันคงเป็นเรื่องการเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาโยงกันไปมามากกว่าแต่ถ้าถามพวกพี่ก็อย่างภาพที่เห็นเนี่ยค่ะก็ยังอยู่กันปกติแล้วก็ อย่างที่บอกว่าถ้าคนอีกตั้งหลายร้อยคนยังคงมีชีวิตอยู่อย่างปกติอ่ะพี่ก็เลยไม่รู้ว่าจะบอกว่ามันไม่ปกติตรงไหนหรือว่าถ้าบอกว่าคนนี้มีปัญหาคนนั้นไหมคนนั้นพี่ว่าก็เป็นเรื่องปกติเหมือนกันถูกไหมคะเพราะว่าการทำงานเราคงไม่ได้รักกันทุกคนอย่างบางทีพี่วันๆพี่ก็หมั่นไส้ต้นหอม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวยกว่า
มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะพี่คงบังคับให้ทุกคนรักกันหมดไม่ได้
พี่ฉอดคะแล้วอย่างคลื่นลูกใหม่คลื่นลูกเก่าจะไม่มีทับลายกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทับ
ใช่ไหมใช่ไหมแล้วแกเป็นลูกเก่าลูกใหม่
เป็นลูกรัก
บุโกะยอมเหรอ
คือตรงนี้มันเป็นเรื่องของการทำงานนะคะพี่ว่ามันก็แล้วแต่จะคิดเนาะมันก็แล้วแต่ค่ะหลากหลายความคิดกันไป
ในเรื่องของการบริหารลูกน้องเนี่ยคือ
ค่ะ
จะมีการแบบว่ามีลูกรักลูกชังอะไรอย่างเงี้ยด้วยมีการดันอะไรด้วย
ค่ะคือสิ่งหนึ่งที่พี่ภูมิใจเสมอในการบริหารงานที่บริษัท เอไทม์นะคะแล้วก็พูดอยู่เสมอเลยว่าเป็นจะเรียกว่าในแง่ของการใช้ชีวิตเป็นผู้บริหารมาสิ่งที่พี่ภูมิใจที่สุดคือบริษัท เอไทม์มีเดียไม่มีการเมืองค่ะ เราไม่มีเด็กของใครไม่มีคนของใครทุกคนก็ทำงานกันไปตามความสามารถของตัวเองถ้าหากว่าพี่มีเรื่องการเมืองในบริษัท เอไทม์ก็คงไม่อยู่มานานขนาดนี้แล้วก็อย่างเมื่อกี้บุคลากรที่เราเห็นกันบนเวทีอะค่ะพี่ว่าจำนวนประมาณ 80% เป็นคนที่อยู่มานานมากแล้วแล้วเขาไม่ไปไหน แล้วมีเด็กใหม่เนี่ยอยู่น้อยมากซึ่ง ไม่ควรใช่ไหมไม่ควรพูดใช่ไหม ซึ่งคนเหล่านี้ให้ไปก็ไม่ไปค่ะ